สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนสว่างสวรรค์พ่อพ่อก็ซ่องน้องแทนคือเก่าพี่น้อง หลังจากนี้ก็แม่น้องแทนน้องก็ขึ้นแต่เกี่ยวเขาพี่น้อง
ที่พวกบ่จัก
ขึ้นแต่เกี่ยวเขาซอยเขานาบ่าว ซอยเขานาบ่าว พ่อน้องแทนเพิ่นมามัดเขารับจ้างหรือว่านาใดเนาะ
ใช้แล่นผ่า
อันนี้หน้าเจออนพี่น้อง
ถ้ามันห่างบ่ต้มมันมาต้มมาตากบ่มีแต่ คือมันงามตัวนี้
แม่น้องแทน ขึ้นก่อนละซองเถาพากันเกี่ยวหน้าเครื่องไห้นึงเนาะ เกี่ยวจะสิซอยไป
ว่าแล้วหน้า
น้าบ่าวอยู่เทิงก็บ่ทันได้ไปซอย
พูดว่าเพียงข้างแถวนี้
คันว่าอีพ่อก็บ่ทันได้ไปหาเพิ่น จะสิซอยทางใด อะไรก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะไปก็ เอฟ ซี ผู้ลางคนก็ถามว่าแม่น้องแทนคือจอยแท้เป็นโรคหยัง แม่น้องแทนเป็นโรคหยังคือจอยแท้แม่น้องแทนก็บ่ฮู้เนาะโรคหยังก็บ่ฮู้เพราะว่า แม่น้องแทนก็เพราะว่าแม่น้องแทนบ่ได้เป็นหยังหั้นนะกินข้าวก็แซ่บอยู่โรคขาดสารอาหารหรือว่าแนวใดเนาะ ผู้ลางคนก็ถามแม่น้องแทนนะว่าแม่น้องแม่น้องแทนคือจอยแท้หั้นนะ นะขอบคุณหลายๆเด้อที่เป็นห่วงแม่น้องแทน มัน ก็กินข้าวก็แซ่บอยู่ กินข้าวก็แซ่บ ก็บ่ได้เมื่อยบ่ได้หยัง มัดข้าวหน้าเจออนพี่น้อง หน้าน้องแบงค์น้องพล มัดข้าว แม่น้องแทนค่ะบ่มีหยังเนาะก็ได้ขอขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เข้ามาเป็นกำลังใจแม่น้องแทนเนาะ ว่าแม่น้องแทนคือจอยแท้จอยย้อนหยังย้อนโรคขาดสารอาหาร บ่มีหยังกินแต่ละมื้อกินแต่กบ กินแต่กบ ขาดสารอาหาร น้องแทน บ่อยู่
เรื่อยๆชอบ เอาอันนี้
นี่ถ้ากระปุกสอบหนึง
ของเฮาบ่ได้เอาเมียลืม นั่นแล้วนั่นเลย มันสุกเบิดแล้วเกี่ยวแล้วเบิดยัง
มันนานชุกไปเลย
ฮะ
มันนานชุกมันจะใช้
เขางั้นได้เฮ้ย
คันพ้นบดีนบ่ได้เกี่ยวไร ปีนี้พ้นดีซื่อๆได้นี่นะ
เขาอันนี้ได้
เขางั้นได
ว้าต้องใกล้หวยนี่นะของเฮา
เขางานได้
<laughs> พ่อน้องแทนเพิ่นอยากใส่ข้าวงาน คิดดีแล้วบ่สิใส่ข้าวงานน่ะ
ไปใช้เข้างานไว้เช้า ว้าว
ก็ข้าวงานแล้วมันจังนานชุกนี่นะนี่
ฮะ
ข้าวหอมน่ะ
ใช้เข้างานนะบ่เอาแล้วน้ำล้างหมู
ข้าวงานนั่นแหละน้ำลังหมูอะไรฮะแหละ น้องแบงก์กับพ่อ มัดเขา
แล้วมัดแล้วแล้ว ทั้งคนในต่อฟ้าเออ
คือเห็นหมัดหน่อยแท้
มันจึงแห้ง สวัสดีพี่น้อง
พ่อน้องแทนมามัดเขารับจ้าง พอได้เงินค่าขนมน้องแทน ค่านมน้องแทน ค่าน้ำอีกค่าเป็นเพิร์ดอีก หลายอย่างพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนนี้ก็เพิ่นก็ห่างแน่แล้วเพิ่น ก็ห่างเพิ่นก็อันนั้นแน่เลยคู่มื้อนี้เพิ่นก็บ่ค่อยได้กินนม พอเท่าใด เพราะว่าสิเอาเพิ่นออก ทางเทิงพอตัดเอา ตักมากินในหน้าฮัม ใส่น้องแบงค์ตักน้ำมาให้กิน เพราะมันมีน้ำนะมึงเนี่ยนะ บัดเวลาน้ำดำนะบ่มีบัดน้ำบัดเกี่ยวข้าวผัดจักมาแต่ทางใด หัวต่ำบ่
ต้นเข้าได้จะปลูกปลูกงัวไว้
อันนี้คือนาเจออนพี่น้องเพิ่นยังบ่แล้วยังบ่หลายดอกยังแต่เขตนี้ขึ้นไปเพิ่นจ้างคนประมาณมื้อหนึ่งก็แล้วแหละ
ฮะ บ่สน สนตัวมันแหก่อน
เพราะว่าคาราบาวก็
แล้วต้นนั้นละเว้ยได้ผูกไว้
ยังบ่หลาย
หัวอีเลิศห้องบาทนี่
คาตาเว่นก็ยังอยู่เทิงพู้น
หัวน่ะก็ลิ้วใส่เลยแล้ว
เท่าพ่อก็จักเหาะใจเลย ยังบ่ได้ไปไกลเลย มัดน้อยโพด เปลืองตอก ตัวกี้นะพ่อน้องแทนเพิ่นมัดข้าวบ่เป็น
ปีแรกในชีวิต
<laughs> มัดตะกี้นะมัดข้าวมัดบ่เป็น ของปีนี้กับของ หน้าเท่าแม่ก็มัดเกือบเบิดทง ซ้ำเบิดทงบ่เฮ้ย หน้าตัวเองอีกแม่น้องแทนน่ะบ่ได้มัด บ่ได้มัดนำ ทางมาเทิงเขาก็ตัดเอา เขาตั้งแล้วเขาตัดเอา จูมันก่อนนี่เขาสิเกี่ยวเอา
ผมยังทั้งน้องจีโน่ยังหลายเอิงเติงอยู่ ทั้งเฮายังบางแหน่ได้ อ่า แค่น้องเหลือเคียนก็บางไปเบิดแหละ หัวม่วงน้องเหลือเคียน เป็นอาการ เลาะว่าสิ
แช่น้ำเลย
เจ้าหัวหยา
เมื่อวานเมื่อก่อนแล้วฝนตกเนาะ ฝนตกเขาแช่น้ำไปเลย หน้าอีพ่อแล้วตัดนี่ ถ้าบ่หน้าเขาอีพ่อก็หน้าคอนใกล้ๆนั่นแหละ ชุเพิ่นพากันเกี่ยวแล้วชุเพิ่นเกี่ยวประดับ ชุเพิ่นพากันเกี่ยวประดับเอา
กูบอกว่าขายกูโลดงัวมึงน่ะ งัวเธอมึงน่ะ มึงอยากได้เงินซื้อขนมบ่ กูสิให้ก่อนสิบบาท กินก่อนเนาะ
งัวเธอไผเอ่ย
โอ้ยเจอมันเถอะละ
งัวเธอไผ งัวเธออีพ้นนี่
บอกกะล้อ
เอองัวเธอปะกะลอก ใส่อันกะลอกสิบก้อนสิบบาทบ่ <laughs> ก่อนน้องแทน <laughs> จ่ายไปดิอยากได้งัวเขา พ่อน้องแทนมารับจ้างนาเจอ่อนพี่น้อง แม่น้องแทนก็ เดี๋ยวก็สิไปเกี่ยวข้าวรับจ้างคือกันแหละ ไปเกี่ยวของไผก็ ซอยของ ไปน้องซะก่อนพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามช่องน้องแทน แล้วก็ให้กำลังใจแม่น้องแทนกับพ่อน้องแทน บ่มีคำหยังเนาะมีแต่คำขอขอบคุณ
เขียน
แล้วก็ให้กำลังใจเนาะ แม่น้องแทนบ่มีหยังหลายแม่น้องแทนก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แหละเนาะพี่น้อง ลาก่อนเด้อบ๊ายบาย